นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ดูก่อนอานนท์เพราะอาศัยเราเป็นกัลยาณมิตร ชาติธัมมาสตาชาติยาปริมุจจันติ สัตว์โลกผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากความเกิดได้ สัตว์โลกผู้มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมพ้นจากความแก่ได้ สัตว์โลกผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมพ้นจากความตายได้ สัตว์โลกผู้มีโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะเป็นธรรมดา ย่อมพ้นได้เพราะอาศัยเราเป็นกัลยาณมิตร เจริญธรรมทุกๆคน ก็ขอความสุขสวัสดีให้มีกับพวกเราประชาชนชาวสยามของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของพวกเรา ที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์ทรงตรัสเป็นปฐมบรมราชโองการว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป เนื่องใน เดือนมหามงคล ที่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ทรงเจริญพระชนมพรรษา ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พวกเราทั้งหลายประชาชนชาวสยามจะได้มาร่วมกันฝึกจิตเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตเรา เพราะเราเกิดมาชาตินี้ขอมาสร้างบารมีกันสักชาติหนึ่ง พวกเรามาร่วมกันฝึกจิตเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคลไปพร้อมๆกัน หงายมือไว้ที่หน้าตัก นั่งสบายๆ สูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆ สูดลมหายใจยาวอีกครั้งหนึ่ง ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ ยกมือขวาขึ้นมาสองนิ้วแตะไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่คือฐานของจิต สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ พระพุทธเจ้าเรียกสิ่งนี้ว่าจิตบ้าง มโนบ้าง วิญญาณบ้าง ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน ตาเรามองอยู่หูฟังอยู่ความรู้สึกอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ จะมีความรู้สึกวุบ วุบ วุบเห็นการเกิดดับไปเรื่อยๆเนืองๆทุกขณะ เมื่อเห็นการเกิดดับเห็นจิตเกิดดับภายในไปเนืองๆทุกขณะ จิตภายในนี่แหละเขาจะปล่อยวางโดยตัวของเขาเองเขาจะไม่ยึดมั่นโดยตัวของเขาเองแปลว่า นี่แหละแม้แต่สภาวะธรรมของจิต ก็ไม่ควรยึดมั่น สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงล้วนมิควรยึดมั่น พระพุทธองค์ทรงเรียกสิ่งนี้ว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน ทำไมเราถึงต้องฝึกจิตถ้าไม่ได้ฝึกจิตอะไรเกิดขึ้น พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าดูก่อนพราหมณ์ ในเมื่อพุทธบริษัทสี่ทั้งหลายคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาไม่ได้เจริญให้มากไม่ได้กระทำให้มากซึ่งมหาสติปัฏฐานสี่เหล่านี้แหละพระสัทธรรมของพระพุทธองค์ถึงจะเสื่อมในเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วและทำอย่างไรถึงจะไม่เสื่อมล่ะก็ในเมื่อพุทธบริษัทสี่ทั้งหลายคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็คือพวกเรา ได้เจริญให้มากได้กระทำให้มากซึ่งมหาสติปัฏฐานสี่เหล่านี้แหละพระสัทธรรมของพระพุทธองค์ถึงจะไม่เสื่อมในเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนจะยืนเดินนั่งนอนจะกินข้าวอาบน้ำตามรักษาจิตไปทุกขณะ เพราะบุคคลใดตามรักษาจิตบุคคลนั้นย่อมพ้นจากบ่วงมารได้ สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ เมื่อรู้จักฐานของจิตแล้วกลางอกยังรู้สึกว่าอยู่ค่อยๆเอามือออกช้าๆยกมือขึ้นมาทั้งสองข้าง เหมือนแบตเตอรี่ใครไม่มีไฟหลวงพ่อพ่วงให้พ่วงไปแล้วทุกคนไปพ่วงต่อได้ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าเมตตาเมื่อเจริญให้มากกระทำให้มากย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายย่อมเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายเทวดาย่อมคุ้มครองรักษาจิตจะตั้งมั่นได้อย่างรวดเร็วเป็นอย่างไร แบตเตอรี่ใครไม่มีไฟหลวงพ่อพ่วงให้พ่วงไปแล้วทุกคนไปพ่วงต่อได้เลย จะมีกระแสอุ่นๆร้อนๆวุบวุบวับอยู่ที่มือเรา เห็นการเกิดดับไปอยู่ อันนี้ลองขยับมือเข้าช้าๆ ตาเรามองอยู่ เคลื่อนมือลองรู้สึกได้อย่างไร มีกระแสอะไรอยู่ที่มือเรา นี่แหละเรียกว่าสันทิฏฐิโกบรรลุแล้วเห็นเอง อากาลิโกปฏิบัติไม่เลือกกาลและเวลาเอหิปัสสิโกธรรมะนี้บอกผู้อื่นให้รู้ตามได้โอปนิโกทุกคนต้องน้อมเข้าไปหาตนเองคือน้อมเข้าไปปฏิบัติปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติวินยูชนย่อมรู้ได้เฉพาะตน อันนี้ทุกคนลองเคลื่อนมือดูอีกทีซิ มีกระแสอะไรอยู่ที่มือเรา กลางอกรู้สึกไว้ที่มือรู้สึกไป มีคลื่นอะไรอยู่ที่มือเราไหม คราวนี้มือนิ่งสักครู่ตามองมาที่มือหลวงพ่อแต่ความรู้สึกอยู่ที่มือเราเอง มือไม่ต้องขยับนะเวลาเราน้อมแผ่เมตตาให้พ่อแม่พี่น้องผู้มีพระคุณทั้งหลายจะอยู่ก็ดีจะจากไปแล้วก็ดีเราจะได้เรียนรู้ว่าได้รับหรือเปล่าได้รับจริงหรือเปล่ามืออยู่เฉยไม่ต้องขยับนะ ตามองมาที่มือหลวงพ่อแต่ความรู้สึกอยู่ที่มือเราเองหลวงลุงเพิ่มกระแสจากหนึ่งรูปเป็นสองรูปมีกระแสเพิ่มไหม สบายๆสัมผัสแค่ความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่สบายๆเรานำไปบอกต่อพ่อแม่พี่น้องลูกหลานได้เลย เจอใครก็บอกใครก่อนทำงานก็ฝึกก่อน จะได้ไม่เครียดนะทำงานแล้วก็ฝึกปฏิบัติดูจิตได้ตลอด คราวนี้ทุกคนลองเคลื่อนมือดูอีกทีซิทุกคนลองเคลื่อนมือ มีกระแสอะไรอยู่ที่มือเราตาเรามองอยู่จะสังเกตนะ เราเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตเราเลยนะ มีคลื่นอะไรวิ่งเข้าที่มือเรา คราวนี้มือนิ่งสักครู่สูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกค่อยๆหงายมือไว้ทุกคนหงายมือไว้นะลองรับกระแสดูอีกครั้งหนึ่ง ตาเรามองอยู่หูฟังอยู่ความรู้สึกอยู่ที่กลางอกไว้ ทุกคนหงายมือไว้เลยอ่าทุกคนหงายมือนะทุกคนเป็นผู้รับนะหงายมือไว้หลวงพ่อเป็นผู้ส่ง สังเกตความรู้สึกที่มือไว้ ดูนะหลวงพ่อเคลื่อนมือมีคลื่นกระแสอะไรลงไปที่มือเราไหม ตาเรามองอยู่หูฟังอยู่ความรู้สึกอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่หลวงลุงเพิ่มกระแสจากหนึ่งรูปเป็นสองรูปมีคลื่นกระแสอะไรลงไปที่มือเรา เปลี่ยนแปลงอย่างไร อันนี้ดูนะหลวงพ่อเคลื่อนมือเป็นวงกลมต่างกันไหมความรู้สึก อยู่ที่ไหนเราก็ฝึกได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ดูนะหลวงพ่อขยับมือขึ้นลงต่างกันไหมความรู้สึก ให้เราเรียนรู้ว่าคลื่นกระแสมีได้รับส่งถึงกันได้ หลวงพ่อมือลงต่างกันไหมความรู้สึก สูดลมหายใจยาวผ่อนความรู้สึกลงไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ค่อยๆหงายมือไว้ที่หน้าตัก หลับตาช้าๆสบายๆเวลาเราหลับตาแล้วนั่งสบายๆสัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ ภายในจะสงบไปเรื่อยๆจิตภายในจะปล่อยวางไปเรื่อยๆนิ่งก็รู้สึกในความนิ่ง สงบก็รู้สึกในความสงบ เมื่อมีกุศลในการปฏิบัติแล้ว พวกเราทั้งหลายประชาชนชาวสยาม ทั้งในประเทศ ต่างจังหวัด ทั่วประเทศ ได้ร่วมกันฝึกจิตตามแนวทางมหาสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้ว ขอน้อมกุศลผลบุญนี้ น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล ภายในจะสงบไปเรื่อยๆ จิตภายในจะปล่อยวางไปเรื่อยๆ เมื่อทุกคนได้ตามรักษาจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆ นี่แหละชื่อว่าพบที่พึ่งภายในตนเอง ถวายพระพร เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมารยังทรงพระเยาว์ ประมาณสักสี่ห้าชันษา หลวงพ่อก็ได้เข้าไปสอนในวังสุโขทัย พระองค์เจ้าทีปังกร พระองค์ได้ทรงปฏิบัติได้ฝึกจิต ตั้งแต่ ยังทรงพระเยาว์ พระองค์มีความจำเป็นเลิศ นิ่งสงบ หลวงพ่อไปสอน จนกระทั่ง พระองค์ได้ทรง พระชนมายุครบประมาณ เก้าถึงสิบ ชันษาโดยประมาณ ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์หลวงพ่อบอกองค์ทีบอกว่าพระองค์ ไปบ้านหลวงพ่อไหมมีเต่ามีทะเลด้วย พระองค์ยังทรงพระเยาว์อยู่ อีกอาทิตย์เดียว นะมีหมายรับสั่ง จะทรงเสด็จ ไปที่ศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติ บ้านวังเมือง อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาซึ่งเป็นศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติบ้านวังเมืองเป็นภาคเอกชนแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย ในหลวงรัชกาลที่สิบพระองค์ทรงขับเครื่องบินไป ส่งพระองค์ทีที่ศูนย์ ปฏิบัติ สองคืนสามวัน สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ คณะลูกศิษย์ ประทับใจมีความปลาบปลื้มปิติยินดียิ่งใหญ่ ไม่มีวันเลือน พระองค์จะยืน เดิน นั่ง จะเสด็จไปที่ไหนหลวงพ่อก็จะสอนพระองค์ดูจิตไว้นะดูจิตไว้นะดูจิตไว้นะให้รู้สึกไว้ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ จะเสด็จไปณที่แห่งไหนก็ดูจิตไว้ ในสิบกว่าปีที่ผ่านมา พระองค์ทีพระองค์ได้ทรงฝึกจิต ตลอด แป๊บเดียววันเวลาผ่านมาแล้วผ่านไป ตอนนี้พระองค์ ใครๆก็เห็น พระองค์ได้เดินทักทายประชาชน ไปณที่แห่งหนตำบลใด ทรงงานณที่ใด ประชาชนต่างปลาบปลื้มปิติยินดี เป็นล้นพ้น พระองค์ทรงทำจากจิตภายในพวกเราจะสังเกตดูเวลาประชาชนชาวสยามเข้าเฝ้า ถวายการต้อนรับ พระองค์ทรงเห็นว่า มีผู้ใหญ่คนแก่ๆเยอะแยะไปหมดเลย นะพระองค์ทรงบอกข้าราชบริพารบอกว่า ไปดูแลนะ ดูแลให้น้ำนะ ให้น้ำผู้ใหญ่ด้วยนะ สิ่งนี้แหละจึงเป็นสิ่งสำคัญ นี่ก็เรียกว่าเป็นเมตตาบารมีของพระองค์ ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุด ในชีวิตเรา พวกเราเกิดมาชาตินี้ขอมาสร้างบารมีกันสักชาติหนึ่ง ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ตอบแทนบุญคุณบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ทรงปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทยนี้ไว้ให้พวกเราได้มีที่อยู่ที่อาศัย จวบจนทุกวันนี้ ทุกครั้งที่หลวงพ่อ ได้เผยแผ่ธรรมณการใด หลวงพ่อน้อม ถวายพระพร แก่ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ทุกครั้งไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชน ชาวไทยตลอดกาล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายพระพร